หน้าสองร้อยสามนะ
เบื่อ
อ่ะ คุณครูให้เขียนโจทย์ไว้แล้วใช่ไหม
ไม่
ครูว่าไงบ้าง
ออกมามองนี่
ครูให้ทำข้อไหนแล้ว
ช่วยทำโจทย์ ผู้เห็นก่อน
ผู้เห็นแข่งต่อคนหนึ่งไง
ทำแล้วใช่ไหมทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
บอกกันไปวันรู้เดี๋ยวนี้ส่งมันไปนะ
อ่ะ อ่ะดังนั้นมาทำข้อสองไม่ต้องเขียนอะไรนะโอเคไหม อ่ะให้ดูเฉยๆอ่านโจทย์พร้อมกันดังๆค่ะหนึ่งสองสาม
ในการจัดกิจกรรมเรื่องการฝึกเลือดของลูกเสือ ลูกเสือหมู่ที่หนึ่งมีหกคน หมู่ที่สองมีเก้าคน นายหมู่หมู่ที่หนึ่งแบ่งเชือกยาวสี่เมตรให้ลูกหมู่คนละเท่าเท่ากัน นายหมู่หมู่ที่สองแบ่งเชือกยาวหกเมตรให้ลูกหมู่คนละเท่าเท่ากันจงหาว่าลูกเสือแต่ละคนในหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองจะได้รับเชือกยาวเท่ากันหรือไม่
อะไรอ่ะ
สี่จุดสี่ สองร้อยสาม
น้องมาทราบ
เออ
สี่สี่ใช่สุอ่านให้
อ่ะ <coughs>
เดี๋ยวมาตัดนี้ต้องล้วงโอ้
ไม่ต้องเขียนนะเชือกหมู่ที่หนึ่งมียาวสี่เมตรใช่ไหมคะแบ่งหกคนแสดงว่าก็ต้องทำยังไงคะสี่ส่วนอะไรสี่ส่วนหก
สี่ส่วนสอง
เขาให้เปรียบเทียบว่าส่วนเชือกหมู่ที่สองมันยาวเท่าไหร่นะ หกเมตรแบ่งกี่คน
แบ่ง
แบ่งเก้าคนถามว่าตัวเนี้ยมันเท่ากันไหม อ่านักเรียนการตรวจสอบความเท่ากันของเศษส่วนเราทำยังไงนะคะคูณไขว้เก้าสี่เท่าไหร่
เก้าสี่ยี่สาม
ยี่สิบอะไรวะเก้าสี่สามหก
เอากันก็นะ
หกหกเท่าไหร่
สามหก
สามหกแสดงว่าสองหมู่นี้แต่ละคนลูกเสือได้เท่ากันไหมคะเชือก
เท่ากัน
เท่ากันเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่ากันแค่นี้ง่ายๆเองง่ายได้ไหม ไม่ได้เขียนอะไรนะพอเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
โอเคต่อไปข้อข้อสามค่ะอ่านโจทย์พร้อมกันดังๆหนึ่งสองสาม
มีขนมหม้อแกงขนาดเดียวกันเจ็ดถาดแบ่งขนมหม้อแกงสามถาดให้เด็กห้าคนคนละเท่าเท่ากันและแบ่งขนมหม้อแกงสี่ถาดให้เด็กเจ็ดคนคนละเท่าเท่ากันเด็กแต่ละคนในกลุ่มใดได้รับขนมหม้อแกงมากกว่า
อ่า มีเด็ก อ่ะถ้าสี่ถาดเนี่ยแบ่งเออถ้าเจ็ดถาดแบ่งสามใช่ไหมคะถ้าขนมหม้อแกงงงไปหมดเลยแบ่งขนมหม้อแกงสามถาดให้เด็กห้าคนเด็กห้าคน อ๋อ มีเจ็ดถาดเนาะ ทั้งหมดมันมีเจ็ดถาด แต่ว่าแบ่งสามแบ่งเท่าไหร่คะสามถาดให้เด็กห้าคนสามถาดให้เด็กห้าคน กับแบ่งเท่าไหร่คะ
สี่ถาดให้เด็ก
สี่สี่ถาดให้เด็กเจ็ดคน เพราะว่าทั้งหมดมันมีขนมอยู่เจ็ดถาดเนาะ ถามว่าใครได้มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นสามหารห้ามากกว่าหรือน้อยกว่าสี่หารอะไรคะเจ็ดหารเจ็ดอ่าเจ็ดเจ็ดสามเท่าไหร่คูณค่อยไป
เจ็ด
สามยี่สิบเอ็ด ห้าสี่ยี่สิบไหนใครได้มากกว่ากันฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งซ้ายได้มากกว่าเพราะยี่สิบเอ็ดมันมากกว่ายี่สิบใช่ไหมคะแสดงว่ามีสามถาดแบ่งกันห้าคนเนี่ยได้มากกว่าแบ่งสี่ถาดเจ็ดคนใช่ไหมคะโอเคไหมวิธีการ โอเคค่ะต่อไป
ส้มชนิด
อ่ะอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามข้อสี่
ส้มชนิดที่หนึ่งเจ็ดผลราคาสี่สิบห้าบาทส้มชนิดที่สองแปดผลราคาห้าสิบบาท ส้มชนิดใดราคาถูกกว่า
อ่าเจ็ดผลราคาสี่สิบห้าใช่ไหมคะกับแปดผลราคาเท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ดถามว่าส้มตัวไหนราคาแพงกว่ากันอันดับแรกต้องทำตัวผลให้มันเท่ากันทำยังไงดี คูณเข้าไปนักเรียนอันนี้คูณแปดอันนี้คูณอะไรคะ คูณเจ็ด สลับกันไงให้แปดเจ็ดเท่ากันส่วนตัวนี้ก็คูณอะไรเข้าไปคะคูณแปดเพราะว่าคูณบนก็เท่ากันคูณล่างก็เท่ากันนี่ก็ต้องคูณด้วยเจ็ดตอนนี้จะเท่าจำนวนผลเท่ากันและแปดเจ็ดเท่าไหร่คะ ห้าสิบหกแปดเจ็ดห้าสิบหกเจ็ดแปดก็ห้าสิบหกดูซิสี่สิบห้าคูณแปดกับห้าสิบเอ็ดคูณเจ็ดตัวไหนจะมากกว่ากันแปดหนึ่งเป็นเอ้ยไม่ใช่แปดห้าเท่าไหร่โทษทีสี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่แปดสี่
ยี่สิบ
แปดสี่ สามสองบวกสี่เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบหกอ่ะเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดห้า
สามห้า
อ่ะกูถามว่าส้มชนิดที่หนึ่งหรือที่สองที่แพงกว่ากัน
หนึ่งสอง
ชนิดชนิดไหนแพงกว่ากัน ชนิดที่หนึ่งแพงกว่าเขาถามว่าชนิดไหนถูกกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องตอบอะไรคะ ที่สองที่ชนิดที่สองถูกกว่านะคะก็คือแปดผลห้าสิบเอ็ดบาท โอเคต่อไปนักเรียนดูข้อห้าอาจจะพร้อมกัน
เอื้อยและอ้ายช่วยกันตักน้ำจากคลองใส่โอ่งเปล่าคนละใบที่มีความจุเท่ากัน กระป๋องของเอื้อยตักน้ำเต็มหนึ่งกระป๋องได้น้ำหนึ่งส่วนแปดของความจุของโอ่ง กระป๋องของอ้ายตักน้ำเต็มหนึ่งกระป๋องได้สองส่วนเจ็ดของความจุของโอ่ง ถ้าทั้งสองคนตักน้ำใส่โอ่งโดยมีจำนวนน้ำเท่ากัน โอ่งใดมีน้ำมากก บ่มี
อ่ะก็คือให้ให้เปรียบเทียบระหว่างหนึ่งส่วนแปดกับสองส่วนเท่าไหร่คะสิบเจ็ด
สองส่วนสิบเจ็ด
ว่าใครจะมากกว่ากันหนึ่งส่วนแปดนี่เป็นเอื้อยใช่ไหมคะ เอื้อยกับใครนักเรียน
อ้าย
เอื้อยกับอ้ายชื่อนี้มันมาจากละครเรื่องอะไรเนี่ย
ปลาบูทอง
ปลาบู่ทองใครเคยดูปลาบู่ทองบ้างเออแสดงว่า แสดงว่าเราเกิดยุคเดียวกันนักเรียนครูนักเรียนอายุเท่ากันเลยครูก็ดูเอื้อยกับอ้ายเหมือนกันอ่ะเปรียบเทียบ สุสาครมาสั้นอ่ะเปรียบเทียบค่ะแปดสองเท่าไหร่ แปดสองสิบหก เฮ้ย สิบเจ็ดหนึ่งเป็น ดาวความจริงดาวก็ต้องตอบให้มันถูกแต่แรกเขาจะได้ไม่ล้อดาวนะ อ่าสิบเจ็ดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดระหว่างเอ้ยกับไอ้ใครได้มากกว่ากัน
เอื้อย
มาดูครับ
เอ้ยมากกว่า
ได้มากกว่า
ปลาบูทองได้เยอะกว่าครับ
นั่นเองเงียบสิเงียบเงียบ
ผมบอกครับ
โอ้ยเงียบเงียบเงียบโอ้ย
ไม่ครูก็ให้พูดคนเงียบให้ได้ยินว่าเสียงบิ๊กกำลังพูดอยู่ รู้บิ๊กรู้ตัวไหมบิ๊กหูตึงหรือเปล่า แก้มอยู่บ้านพูดมากอย่างนี้ไหม
มันเจอคู่ข้างในไหนแม่
เป็นจะเสียงอะไรนิ้วเพื่อนก็บอกจะเสียงบอกเอออามอามอามเสียงบอก เสียงก็แปลกๆเสียงเสียงบิ๊กเป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะไงมันเสียงแปลกๆร้องเพลงเพราะไหมบิ๊ก
พยาบาล
ฮะ มันร้องเพลงเพราะไหมบิ๊กอ่ะ
โอ้ยโอ้
ใช่ไหม ตอนอยู่บ้านไร่นะคะร้องเพลงเพราะไหม
ครับเสียงมันเป็นเนี่ย
เสียงเป็นยังไง
เสียงไม่หน่อย
อ๋อเสียงน้อยแสดงว่าตอนนี้เสียงแตกใช่ไหมอ๋อแต่ก่อนเป็นเสียงเบา
โอ้ยวางเลย ยังล่ะ ยังล่ะ
หวังอย่าทำเพื่อนสิ เขาแค่พูดเฉยทำไมต้องทำใส่เขา
ไม่ออกไม่ดึงเลย
อ่ะ
เป็นไฟมัน
ฮาร์ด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  ฮาร์ดเห็นไหมไม่ยอมฟังครูเลยครูเรียกสามสี่ครั้งมานั่งข้างหน้าค่ะส่วนโดส่วนโด
โค้งเรียนเรื่อง
โดโด โดเอาเก้าอี้ไปนั่งนี่โดไปนั่งตรงนั้นน่ะ
ยิ้มอยู่ ผมเลยนะ
มันมีเก้าอี้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้พูดนะทำไมต้องไปนั่งจุ่มกันตรงนั้นคุณครูถาม
หนักดิ้นเลยครับยังเยอะยังไงทราบ
อะไรนะ
ยังไงก็ไม่
ไปนั่งนู่น ที่นั่งตัวเองก็มีทำไมต้องนั่งจุ่มกันแล้วก็หันหลังให้ครู
โดหูบิงโกครับ
ฮะ
โดหูบิงโก
อันนี้ไม่ควรพูดเรื่องนี้ ไม่ควรพูดไม่ผ่าน
เป็นเด็กเป็นเด็กนะ
เออ อ่ะ
เน่าจริงเน่า
ผ่านเนาะหน้าสองร้อยสามนะคะต่อไปต่อไปหน้าสองร้อยสี่เรื่องอะไรคะการในนักเรียน
การบวกและการลบเศษส่วน
อ่ะการบวกและการลบเศษส่วนนะคะ
ยิงโดยตู่
อ่ะดูตัวอย่างข้อหนึ่งลบเจ็ดส่วนห้า บวกกับลบสองส่วนห้าคุณครูถามว่าลบบวกลบมันลบเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าจำนวนลบนะนักเรียนบวกกับจำนวนลบมันจะเป็นลบที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ โอเคไหม เออเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวเลขมารวมกันก่อนเจ็ดส่วนห้าบวกกับสองส่วนห้าได้เท่าไหร่
ได้ ลบเก้าส่วน
ได้เก้าส่วนห้าแต่ว่าเครื่องหมายลบมารวมกันก็ต้องเป็นลบเท่าไหร่คะ
ลบ
ลบเก้าส่วนห้าสมหวังกับ อนุรักษ์ก็เหมือนกัน
โอ้ย
แต่ว่า
เออเดี๋ยวเขาก็กวาด ไม่ต้องสนใจแต่ว่าเขาเขาทิ้งใส่หัวเธอน่ะเธอไปตีเขาได้เลยคุณให้ตี
มันก็ทิมลงว่าบน
อ่ะตีเลยอนุรักษ์ตีเลยอย่าตีหยุดหยุดหยุดกูพูดเล่นกูพูดเล่นนั่งลง
แพ้
มันเอาจริงไว้อนุรักษ์นี่ รักอย่าหาตีโมกันตีเพื่อนไม่ดีนะคะ
หยอก
เออ
กันเลยกันหยอกกัน
หยอกกันต่อไปต่อมาก็ตีกันจริงๆ เด้อคุณครูบอกให้ไปนั่งที่ทำไมหนูต้อง เอียงตัวมาทางเขาด้วยฮะ หนูขาดความอบอุ่นว่า
คือเต้าไว้นั่นนี่ หาความอบอุ่น
ฮะ
กูมาแล้วอินมันดารู้ว่าแรก
เองแล้วทำไมอยู่ดีไปด่าเพื่อนว่าแรก
เอาก็จะวางไปจะพี่ก่อน มันดารู้ไรเถื่อนเนี่ย
เออเออเออไม่เอาไม่เอาไม่ด่าเพื่อนนะ
เราจะได้ยังไงมันยก
ลบเก้าส่วนสี่บวกกับลบหนึ่งส่วนหกคุณครูถามว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยังตัวส่วนเท่ากันไหมนี่ตัวส่วนเท่ากันไหม
ไม่
ไม่ทำยังไงเท่ากันดี
ไป
ไม่ไม่ได้คูณไขว้ทำให้เป็นสิบสองเท่ากัน
คูณสาม
สี่สามอันนี้ก็คูณสามหกทำยังไงให้เป็นสิบสองคูณอะไรเข้าไป
สอ
คูณสองคูณสองตอนนี้ตัวส่วนจะเท่ากันแล้วนะ
ง
อันนี้เก้าสามเท่าไหร่คะ
เก้าสามสิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ส่วนได้สิบสอง
สิบสอง
ด่ากลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ทำไม่รู้จะพูดยังไงต้องใช้ไม่เลียวหรือยังไงคะ บวกกับอันนี้ลบหนึ่งคูณสองได้ลบเท่าไหร่คะ ลบหนึ่งคูณสองได้ลบ
หนึ่
สอง
ง
หกสองก็เป็นสิบสองข้อนี้ลบยี่สิบเจ็ดบวกกับลบสองเนี่ยลบยี่สิบเจ็ดบวกลบสองได้ลบเท่าไหร่เอ่ย
สอง ลบเก้า
ลบยี่สิบเก้าส่วนด้วย
สิบสอง
สิบสองโอเคไหมคะ อ่ะ เราจะไม่พูดเยอะนะนักเรียนเราจะทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ
ก้อยก้อย
อ่ะอ่ะดูข้อนี้ดีกว่าข้อนี้ดูดูน่ารักดีดูข้อสี่ตัวอย่างที่สี่ค่ะตัวอย่างที่สี่
กูเบื่อเดียว
ต่อยอที่สี่อ่านโจทย์มาพร้อมกันเอาเต้เต้อ่านโจทย์ตัวอย่างที่สี่มาให้หน่อยค่ะ
ไหน
แต่ยังไม่เปิดหนังสือเลยไม่รู้จะพูดยังไง
งานด้วยช้าง
มัวแต่คุยกันเขาถึงสองร้อยห้ากันแล้ว
ตัวไหนวะ
ตัวอย่างที่สี่ตัวอย่างที่สี่
วาน
อ่านโจทย์มา
ลูกนะคนบวก
จงหาผลบวกของ ตัวอย่างที่สี่
ลบห้า
ลบห้าบวกสามส่วนสี่
อ่าลบห้าบวกสามส่วนสี่คุณครูถามอันนี้จำนวนลบใช่ไหมคะลบห้านี่
ค่ะ
ส่วนสามส่วนสี่นี่คือจำนวนบวกใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันเหมือนเอาไปแทนที่กันเนาะนักเรียนคิดอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ลบห้ามันเกิดมันมันเกิดจากลบสี่บวกกับอะไรนักเรียน
ค่ะ
ลบหนึ่งใช่ไหมลบห้านี่
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณครูให้เลิกพูดได้แล้ว
วันครับ
และลบหนึ่งมันคือถ้าสมมติเราแปลงให้มันลบหนึ่งจากลบหนึ่งเนี่ยกลายเป็นลบสี่ส่วนสี่นะคะ
แม่บ่อยต้องวันมาเร็ว
งงไหมนี่
มองไป
คุณครูแตกออกอ่ะ คุณครูแตกออกลบห้ามันคือลบสี่บวกลบหนึ่งใช่ไหมคะ
ไปโรงเรียนแล้วนะ
ไอ้หน้าม้าสองคนนี้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุยเรื่องอะไรกัน
จริง
ดังไปถึงหูครูเลย
เรื่อง ไทยอยู่ดิไป
แน่ใจ
ไปไทยอยู่
อ่ะ ครูถามว่าลบสี่กับลบหนึ่งมันออกมายังไง ฮะ
ฮะ
คุณครูแตกลบห้าออกเป็นลบสี่บวกลบหนึ่งโอเคไหมโอเคนะและลบหนึ่งครูแปลให้เป็นลบสี่ส่วนสี่นะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง
เข้าแล้ว
เท่ากันแล้วลบสี่บวกสามได้ลบเท่าไหร่
เจ็ด
ลบสี่บวกสาม
หนึ่ง
ได้ลบหนึ่ง
มามามาปืนมามามา
ส่วนสี่ ถ้ามันรวมกันแบบนี้มันจะกลายเป็น
มันยิงเลยไว้เลยไว้ไว้เนาะ
ลบสี่ บวกกับลบหนึ่งส่วนสี่จะเป็นลบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่รวมกันเลยโอเคไหมคะ ข้อนี้ก็ตอบเป็นลบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่งงไหม
เอา
งงไม่งง
เราของพยาบาล
เอองงไม่งงก็ไม่เป็นไรไปเปลี่ยนหน้าต่อไปค่ะสองร้อยหก
เออปล่อยเอา
ดิน
อ่า
ว่างยาว
ไอ้
ดินเดเต้ครูจะไปตั้งชื่อลูกว่าดอเด็กตอเต่าเด็ดขาดเลย เหมือนพัก
แกงสามต่อดอก โอ้ยบางทีกินละกระทิมใส่ขยะเนี่ยมันเป็นกินละกระทิมใส่โพด
นั่น
นี่ห่วย
ดิด
นี่นี่ ทั้งขยะมันยังคือทีมบนตรงทั้งขยะแต่มันยังตรงทิมใส่โพดนะนี่นี่นะนี่นี่ เฮ้ย
เลิกกินทั้งนั้นก็จะยึดคืน เออ
เอากินได้ตั้งขยะ
เลิกกิน
เลิกกินก่อน
เพราะว่าเป็นการสมัคร
อ่าดูอ่าถ้าลบห้าบวกกับลบสามส่วนสี่ข้อนี้จะเป็นเท่าไหร่คะ ลบห้าบวกลบสามส่วนสี่ได้ลบเท่าไหร่
ลบสี่
ได้ลบห้าเศษสามส่วนสี่ทันไหมถ้าผมบอกว่าห้าบวกกับสามส่วนสี่มันจะเท่ากับห้าเศษสามส่วนสี่ หกบวกหนึ่งส่วนสองมันจะเท่ากับเท่าไหร่หกเศษหนึ่งส่วนสอง แปดบวกหนึ่งส่วนเก้าจะได้ แปดเศษหนึ่งส่วนเก้า แปดลบแปดบวกลบหนึ่งส่วนเก้าก็จะเป็น ลบแปดเศษหนึ่งส่วนเก้า โอเคไหม โอเคมา มาดูตัวอย่างมันตอบเป็นจำนวน จำนวนคละนะคะ ให้นักเรียนเขาทำตัวอย่างนี้
มันออกเรื่องบางที
ลบสาม บวกลบสองส่วนห้า ได้เท่าไหร่คะ ลบสามเศษสองส่วนห้า ลบเจ็ดบวกลบห้าส่วนหก
จ้า
ได้
เจ็
ลบเจ็ดเศษห้าส่วน
วัน
หกอันนี้ลบสอง ลบสามส่วนเจ็ดบวกกันได้เท่าไหร่คะ ลบ
รถ
สองเศษสามส่วนเจ็ดครูจะบอกว่าครูออกข้อสอบปลายภาคแล้วนะของมหนึ่ง
หมดภาคแล้ว
ยังเลยสิบนาที
ฮะเอาไปจำวันกูสีม่วง
ดูเวลาใหม่สิบโมงสิบอ่ะลบสี่เศษสองส่วนสามแยกออกมาจะกลายเป็นอะไรคะ ลบสี่บวกกับอะไร
สอง
ลบสองส่วนสามถ้าแยกออกก็จะเป็นแบบนี้นะคะยุบเข้าแยกออกได้ใช่ไหม ได้นะ
เดี๋ยวจะบอกหน้าขนาดเดียว
อ่ะ สมบัติการสลับที่การบวกนักเรียนโจทย์โจทย์อ่ะให้โจทย์หนึ่งงานวันนี้อ่ะโจทย์เตรียมปากกาสมุดขึ้นมาโจทย์หนึ่งงานค่ะ
โอ้ย
ได้
หนึ่งสมบัติสลับที่การบวก
ว่าไม่โกยเลยครับ
การสลับที่หน้าสองร้อยหกค่ะ สมบัติการสลับที่สำหรับการบวก เออเดี๋ยวจำนวนกันเดี๋ยวตีกันแห้งๆบัดนี้ แล้วก็เอิญผู้ปกครองบัดนี้ขอสีหัวหายเด้อบัดนี้เด้อ หัวแห้งๆใส่โหลดแล้ว
ปัจจุบันยังมีกูเป็นหัวบอกจักไป
มึงไอ้ผมเลยสิยกโต๊ะยกโต๊ะเอาผมยก คุณยกระบอกคุณยกระบอก
อ้าวตีกันแห้งๆตีตีกันให้เลือดออกให้ได้ไปโรงพักไปตีแม่ตี
ไปยังลูกอ่ะไปโรงพยาบาล
ไม่เอาครูไปพาไปโรงพักก่อน
มึงสบาย
เขาจะได้เห็นหลักฐานการตีกัน
ฮ่องกงกงกง ไป
ไม่ได้สำนึกไม่ได้
วันนี้มาไปกับคนคือกัน
ไม่ได้สำนึกไม่ได้สำนึก หมากัดก็ไม่ได้สำนึก
มาก็มากัดกัน
คนมันมึน เอออ้าวฉีดไปทะยักไป
ภาพของสามตัวเนี่ย
ว่า
อีนกอยู่สามตัวยิงตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไปบวกมือมันมากนะ นกก็ถือยิงตายคือวังทีละจะตัวครับ
เรื่อง
นกก็ตัวที่ถูกยิงตายก็ตัวเดียวไงนกที่ถูกยิงตาย
ทำไม
เรื่องพอโตเลย
ทำไม
เสียงปืนมันดังมันเลยทีเลย
มันมาเลยมานกกระโดดกูมัน
เออก็ถูก ก็ถูกยิงตายไปแล้วไงตัวหนึ่งก็ตายอยู่ไงก็ถูกยิงตายไปแล้ว
มันมีอยู่สามตัวครับ
อ่าอ่า
ถูกยิงตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไปบวกมูมันมารักษา
อ่า
มันทีละจะตัว
เออแล้วเป็นมีเราอยู่สามตัวอีกตัวนึงไปบอกกูมาราคามันก็จะเป็นสามคือเก่ามันตายไปตัวหนึ่งมันก็เหลือ
ก็ยิงตายแล้ว
โอ้
สามอีกคือเก่า
มันสิก้อนจริงไหมมันจะโต
ก็ ก็ ไม่มีสิมันก็ไม่มีสิ
มึงทำได้หรือ ไปบริการกู
ไปไปฝึกตั้งคำถามใหม่ไปฝึกตั้งคำถามใหม่ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด
โอ้ย
อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าเก้าอะไรครับเก้า
เก้าแล้วก็เก้า
อะไรเนี่ย
เก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนั้นนอนที่เราไปนะหนึ่งสามสี่ห้าหกหกแล้วก็สิบ
ลังวัว หมดทีม
อะไรหกอ่ะ
หกแล้วก็สิบ
อีหยังหกสัก
หกหก หกหก
หกอ่ะอีหยังหกล่ะ
หนังหกกับหนังเมียกับแล้วก็เจ็ดครับ
ก็ไม่เห็นพูดคำว่าน้ำสักนิดเลยไม่เห็นมีคำว่าน้ำสักนิดเลยมันปัญญาอ่อนนะตะกะไม่ดีเลย
โอ้
ถ้าบอกว่าหนึ่งสองสามสี่น้ำแล้วก็หกนี้ก็พอเช็ดอยู่ได้แต่นี่มันเป็นห้าหกไง ห้ามันเป็นน้ำเหรอหรืออะไร
ห้าหกมันหกหนังหนังเมีย
เอาชักแม่น้ำทั้งห้า
ห้าเป็นชื่อน้ำเหรอ อะไรวะงงไปหมด
ครูคะ
อ่ะเขียนหรือยัง
ครูคะ แฟน
เอาอ่ะ
ขายของวันเสาร์ถึงออกเช้า
ยิ่ง
ผู้บ่าวเหมามาหาเด้เอ้
โอ้ยจะได้อยู่หันไปเด้อ
เอ้ยทำไมอยากเจอพี่เหมาบอก
ว่าไปหาครูครูไปไหนลูก
<laughs> อ้าวไปก็ให้กินอันนั้นเลยเด็กซื้ออันนั้นให้กินก็ไม่พอบอกต้องถ่ายรูปด้วยบอก
เออ ว่าลูกอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อรังผึ้งให้กิน
อู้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 ไม่กินเนาะ
อ้าวอยากถ่ายรูปทำไมไม่บอกล่ะฮะอยากถ่ายรูปทำไมไม่บอก
ไอ้เมาหลังแม่
มาบอกวางคน
ฮะ
สี่คนตอนนั้นเราก็ใส่จองคนเสือเหลืองเด้อ
ผม มาผม
มีห้าคนมาห้าคน
สี่ ผู้ไทยผู้นะจองคนเสือเหลือง
เสือเหลืองมอมอท่านบอก
แม่ครับ หนึ่งลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
หนึ่งลบหนึ่ง
หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ครับ
แล้วหนึ่งครับ
ทำไม
มันมีทางอก
ถ้าถามเปล่าๆมาอย่างนี้น่ะ มันต้องพูดมันต้องพูดว่ามีกระดาษมีดินสอด้วยนะถ้างั้นน่ะ
โอ้ย
อ่ะสมบัติการเลยคะอ่ะโจทย์โจทย์
รักกูเลยเหรอ มันยังรักกูเลยเหรอ
เขียนค่ะ
การ การ
การเปลี่ยนหมู
กูเขี่ยนกูเขียนแล้ว
เขียนจากข้อสองบอก
สำหรับการบวก
ใช่ค่ะ
นะอะไรนะคะ A บวก B บวก C เปลี่ยนหมู่ไปไปกลายเป็นเท่าไหร่คะ A บวก
เกี่ยวเจ้า
B บวก C
เป็น
อ่ะการเปลี่ยนหมู่แสดงว่ามันต้องมีมากกว่าสองคนใช่ไหมมันก็เลยมี A B C ก็เป็นสามคนเนาะเป็นสามตัวนะคะ
ไปดับ
อ่ะต่อไปข้อสามเสร็จหรือยังข้อหนึ่ง
โตยัง
ห่วย คือศาสตร์แท้อ๋อก็จดตามหนังสือนี่ก็ได้เอาแค่เอาแค่หัวข้อกับในกรอบตัวหนังสือสีฟ้าน่ะ
คือต้องซื้อ
เขียนจากข้อสอง
อีกแล้ว
ครับที่โกยไม่ใช่ครับ
อะไร ที่โกยเอาเอามือหนูโกยก่อน
โกยก่อนแล้ว
มันอยู่ข้างบนน่ะ
จะสี่จะตีทำไม
อยู่ข้างบนน่ะ
มันอยู่ข้างบนน่ะ
เก็ต
อ่ะเสร็จหรือยัง
เก็ตกระเป๋าเหลือง
ครับครับ
ฮะ
กระเป๋าเหลือง
ขยะใช้ทางขยะ
อยู่ข้างนอกไง
กระเป๋าไล่บอกกันนะ
เรื่องกระเป๋าเหลืองไหนเนี่ย
อืม
มาฝากเลย
เอาปากมันเป็นขยะก่อนนะ
อ๋อ
อะไร
มันหอดตี โอ้ย
กูเป็น
อ่ะเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง เกตเกตเล่นอะไร
เอา มันบอกไอ้โยนมันโยนบอ
เฮ้ยมันต้องคู่คะ
โยนทำไม อ่ะคุณครูจะไปอันใหม่แล้วไปจุดเอา
นะ
ต่อไปข้อสามค่าคุยกันพละ
ยังค่ะ
สมบัติการบวกอะไรคะ
ตัวบานมาเอง
การบวกด้วยกัน
การบวกด้วยศูนย์นักเรียน A บวกศูนย์ได้อะไร ได้ A เพราะฉะนั้นศูนย์บวก A ก็ได้อะไรเหมือนกันได้ A เหมือนกันจบ
ความระวังอย่ามาผม
ตัวผู้สร้างเองหมดเองหมด
จดนะคะจดนะคะ จดนะคะจดนะคะครับ
เออ ว่ากูเลยไม่ไหว
อ่า ต่อไปแบบฝึกหัดที่ สี่จุดห้า กอไก่
ยังอีก
อะไรอีกไม่มีปัญหาอะไร
เยอะเวอร์
ฮะ ว่า
อีกสามนาที
แล้วไงแล้วไงสามนาทีก็เวลาไหม
อะไร
แบบฝึกหัดอ่า สี่จุดห้า กอไก่เดี๋ยวให้การบ้านซะเลยพูดมากนักเรียนนี่
นี่ทำเลย
ข้อหนึ่ง
เรื่องว่าไม่ราคา
แม่
เจ็ดส่วนสิบเอ็ดบวกอะไรคะ ลบห้าส่วนด้วยสิบเอ็ดอ่ะเจ็ดบวกกับลบห้าส่วนด้วยสิบเอ็ดใช่ไหมถ้ารวมกันแบบนี้ใช่ไหมคะคุณครูถามว่าเจ็ดบวกลบสิบห้าได้เอ้ยลบห้าได้เท่าไหร่เจ็ดบวกลบห้าได้เท่าไหร่คะ มีเงินอยู่เจ็ดบาทใช้ไปห้าบาทเหลือ สองส่วนด้วยสิบเอ็ดโอเคไหม ง่ายไหม ทำเอง
ไม่ได้หรอก
แบบฝึกหัด สี่จุดห้า กอไก่เขียนด้วยนะคะวันนี้มีสองงานนะงานโจทย์สมบัติการบวกนะคะกับสองแบบฝึกหัด สี่จุดห้า กอไก่ เดี๋ยวให้ทำเป็นการบ้านด้วย
การบ้าน
นาทีอะไรอยู่พวกค้าแบบ
มาออกการบ้าน
ผู้ค้ามีปัญหา
การบ้าน
ว่า
เราสามารถเรียนการอ่านได้
ทำไม
มีปากกาอยู่ ซื้อป้าไหวยังโรงเรียน
จากรมีซื้อไปสองชุดอยู่บ้านกับอยู่โรงเรียน
เออเออ
ผ่อนได้เขาให้ผ่อน
ประกาศทางก่อนตอนแรกไปว่ามันเป็นแต่เริ่มเริ่มมันเก่า
เราสามารถเรียนการบ้านได้ไหม
พอเยอะไป
วันเดียวก็คือหยุด เลิกเรียนก็คือบ่ได้เรียน
เลิกเรียนก็คือไม่ได้เรียน
เด็ก
การบ้านมันก็คือ
หนูไม่รักษางั้นแหละ
ขอโทษจากพ่อให้กูสั่งงาน
ผู้ค้ามันจะมารู้ไปเหตุการณ์บ้านที่เรารู้ว่าที่เป็น
ลาดว่ามัน
ใช่
วันเรียน
อ่ะห้าส่วนหกบวกกับลบอะไรคะ ลบเจ็ดส่วนด้วยอะไร
การบ้าน การ
สิบสองนักเรียนห้าส่วนหกทำยังให้เป็นส่วนสิบสองเข้ามานั่งข้างในห้องนะข้างนอกน่ะ หกทำยังไงให้เป็นสิบสองคะ
คุณหมอ
คูณสองเข้าไป บวกกับลบเจ็ดส่วนสิบสอง เอาเอาคือดากันแห้งแท้ ห้าสองเท่าไหร่ห้าสอง
เนี่ยก็
ครับฟังนาครูออกค่ะ
สิบ หกสองสิบสองบวกกับอะไรคะ ลบเจ็ดส่วนสิบสองคุณครูถามว่าส่วนเท่ากันหรือยัง
ผมโพสต์ ด่า
เข้ามาแล้ว
ครูออกคนโหลดคุณเป็นด่า
ส่วนเท่ากันแล้ว สิบบวกลบเจ็ดเท่าไหร่สิบบวกลบเจ็ด
พูดหา
ได้สามส่วนสิบสองนะคะ
ยังไงยุทธต้องลาออก
อย่าเพิ่งเติมหัว
ยังไงผมก็ต้องลาออก
ไปยุทธโบลาออกไหม ไปยุทธโบลาออกไปเรียน
แล้วล่ะออกแล้วมึงเรียนเก่งขึ้น
ไม่เกี่ยวเลย
เออ
แม่ เอาก็มาคุณยุทธไม่ลาออก
นั่นมือ
บ่เตะไม่ได้
มานะ
ก็เราบอกออกดอกก็สร้างเล่าขนาดเรามาเราก็มาเป็นทิศๆอยู่
โอ้ยยังไงเราออกค่ะโควิดมันจังอันน่ะ
ฮะ พวกนี้มันยัง
เออเรื่องมาเปิดในจีนมาก
ยังก็ยังอยู่รู้คนความโควิดปกติ
เออมันเกี่ยวยังกับโควิด
อีหยังอีหยัง
แล้วเปิดในจีนเขาว่าคุณยังไปอยู่กับเออเลย
มันนานแล้วแกตอนนี้ก็ก็ปิดอยู่
หมอเขาบอกว่า ไม่ไม่ว่าว่าสวัสดิการอยู่
มึงมึง ยัง
เฮ้ย
เขาว่าไงก็ยังว่าอยากให้มาอยู่ออกกูเบียร์เลิกเนี่ย
เออ ได้
ใช่
เอาลงเอา
อย่างนี้แหละ
อยากให้ไปยุดเอายุดเพื่อนเขาให้โควิดเขาให้ตัว แต่แกลูกบอยเขาออก
เอาเต้เขาจะบอกกูได้จะบอกเขาเรือ
แต่มันก็ไปติดโควิดตายค่ะ เขาไปทำช่วยแต่ประยุทธ์ไม่ลาออก
แสดงว่าประยุทธ์นี่ซื้อเสียงใช่ไหมนี่ ซื้อเสียงซื้อเสียงเต้ได้ใช่ไหมเพราะว่าประยุทธ์แจกเงินใช่ไหม
อ้าวคุณแจกเรื่องโควิดในคุณหาพัน
โอ้หนูอยากได้ประยุทธ์ต่อไปใช่ไหม
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยกูไปเป็นเองไป
แต่ตอนนี้ประเทศไทยเป็นหนี้เยอะมากเพราะว่าประยุทธ์แจกตังค์เยอะมาก
โอ้ยไปประยุทธ์ก่อน
อ่ะ พอแค่นี้เนาะนักเรียนไปเขียนโจทย์ข้อสามถึงข้อสิบไว้นะคะไปเขียนโจทย์ไว้นะเว้นไว้สักสามสี่บรรทัดนะคะเว้นไว้สักสี่บรรทัดนะโอเคไหม อ่ะหัวหน้าห้องบอก
อะไรนะโมโลโมโล ว้าว